สวัสดีครับวันนี้นะครับ จะมาพูดถึง การคัดไก่อย่างไรให้ได้ชนหมื่นชนแสนนะครับ วิธีการคัดไก่นะครับ ว่าไก่ของเราอยู่ในระดับ เกรดเงินพันเงินหมื่นเงินแสนหรือเงินล้านนะครับ ว่า มีวิธีการยังไงสมมติว่าถ้าไก่ เกรดไก่เงินพันกับเงินหมื่นนะครับ ในการคัดไก่มันก็จะต่างกันกับไก่เงินแสนกับเงินล้านไก่เงินแสนกับเงินล้านก็คัด และพิถีพิถันหน่อยนะครับ สำหรับ ประสบการณ์นะครับจาก ซุ้มฟาร์มของตัวเอง ได้คัดไก่หรือจาก เพื่อนสมาชิกหรือจากการ ได้ ไปดูนะครับว่า ซุ้มใหญ่ๆเขามีการคัดไก่ยังไงนะครับว่า ไก่ของเขาเนี่ยมันมี ดียังไงนะครับ สำหรับไก่ที่ นำออกไป คัดสายพันธุ์นะครับ ชน พันชนหมื่นนะครับก็จะเป็นไก่ลักษณะ ไก่แข้งดีนะครับ เชิงไม่เยอะนะครับ เป็นไก่ปากไวเฉยๆไม่มีเชิงเท่าไหร่นะครับ ทำไมเราถึงจะเอาไปชนไม่แพงก็เพราะว่าไก่ มันก็มีตามเกรดมันนะครับเราจะ เอาไปทิ้ง มันก็เสียเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าไก่10ตัวมันจะเก่งหมดทั้ง10เราก็ต้องดูว่าไก่ของเรามันจะชนได้ ระดับไหนนะครับระดับ1ระดับ2ระดับ3นะครับก็แล้วแต่เหมือนกับ กีฬาก็เหมือนกันนะครับก็มีดิวิชั่น1ดิวิชั่น2ดิวิชั่น3อย่างเงี้ยนะครับก็ตาม เลเวลมันนะครับ สำหรับไก่ที่ชนแพงนะครับไก่ตีแสนตีล้านนะครับก็จะเป็นไก่ที่แข้งดี มีลีลามีเหลี่ยมนะครับไก่แข้งดีเป็นยังไง อันดับหนึ่งก็คือเบอร์แข้งตีแล้ว ให้มีอาการนะครับตีแล้วคู่ต่อสู้มีอาการตีแล้ว ยุบพูดง่ายๆคู่ต่อสู้มีอาการบ่งบอกถึงความเจ็บปวด ส่วนมากก็จะเป็นไก่ตีเดือยนะครับ ไก่ตีเดือยไม่ใช่ไก่ตีแข้งนะครับไก่ตีเดือยเอาเดือยแทงเขาเรียกว่าตีเดือยตี ที่เดิมตีจำแผลนะครับ ตีแรงนะครับสำหรับไก่ที่ ตีเงินแสนเงินล้านสังเกตดูนะครับแล้วก็มีเหลี่ยม มีความฉลาด สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ได้นะครับไก่ตีเงินแสนเงินล้านนะครับส่วนไก่ตีเงินหมื่นเงินพันก็จะเป็นไก่ เชิงชนธรรมดาแล้วก็ตีแม่นเฉยๆนะครับ ซึ่งในการคัดไก่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องเล็งเห็นถึง เบอร์แข้งของไก่ชนนะครับว่า มันมีความคม ความแม่น ความลึกแค่ไหนนะครับ เราสามารถที่จะ ชนะได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ